พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เดิมท่านก็เป็นปุถุชนเช่นเดียวกับเรา พระพุทธองค์ได้เวียนว่ายตายเกิด นับภพนับชาติไม่ถ้วน นับย้อนหลังไป 20 อสงไขยแสนมหากัป พระพุทธองค์ได้ทรงประสบเคราะห์กรรมอย่างหนัก จึงฉุกใจคิดว่าชีวิตของมนุษย์เป็นทุกข์ ต้องเวียนว่ายตายเกิด เหมือนถูกขังอยู่ในคุก หากวันใดเราสามารถพ้นจากคุกนี้ไปได้ จะนำพาชนชาวโลกข้ามฝั่งแห่งวัฏสงสารนี้ไปให้หมดสิ้น จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตั้งใจสร้างความดีต่างๆ แต่เป็นไปอย่างลองผิดลองถูกด้วยลำพังพระองค์เอง เป็นเวลาถึง 7 อสงไขย พระพุทธองค์จึงทรงเริ่มจับทิศทางการสร้างความดี ถูกว่าจะต้องสร้างบารมี 10 ทัศอย่างยิ่งยวด และพระพุทธองค์ก็ทรงลงมือสร้างแต่ความดีทั้ง 10 ประการนั้น เป็นเวลาอีก 9 อสงไขย จนบารมีเต็มเปี่ยมพอที่จะปราบกิเลสให้สิ้นไปได้ หากว่าทรงเปลี่ยนพระทัยไม่ปรารถนาจะสร้างบารมีต่อ เพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะได้เป็นพระอรหันตสาวก ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ในขณะนั้น แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่จะพาสัตว์โลกอื่นออกไปจากวัฏสงสารนี้ จึงทรงอดทนสร้างบารมีต่อมาอีก 4 อสงไขยแสนมหากัป เพื่อฝึกวิชาครูให้สามารถเป็นต้นแบบให้แก่ชาวโลกได้อย่างแท้จริง ในพระชาติสุดท้ายพระพุทธองค์ทรงเกิดเป็นมนุษย์ มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ แม้ว่าพระพุทธองค์จะทรงบารมีเต็มเปี่ยมปานนั้น แต่เพราะต้องมีการเกิดใหม่ จึงทรงลืมความรู้เดิม และปณิธานเดิม ทรงอยู่ในโลกียสุข เป็นเวลาถึง 29 ปี จึงได้คิดว่า กำลังจะทรงวนอยู่ในวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดอีก จึงเสด็จออกบวช และทรงพบว่าแม้พระพุทธองค์จะมีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ซึ่งเปรียบเสมือนว่าทรงมีฟืนที่แห้งสนิท และทรงมีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะพ้นทุกข์ เปรียบเหมือนทรงมีไม้ขีด แต่ยังขาดวิธีการที่จะขีดไฟ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธองค์จึงทรงทุ่มเทปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด โดยบำเพ็ญเพียรทางจิต ฝึกสมาธิ จนใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย แล้วปักมั่นดิ่งเข้ากลางของกลาง จนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายในตัว บรรลุวิชชาสาม ปราบกิเลสได้หมดสิ้น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงสั่งสอนธรรมะอันเป็นทางพ้นทุกข์แก่มหาชน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นเรียกว่าพระธรรม เมื่อมีผู้เลื่อมใสเข้ามานับถือพระพุทธศาสนามากขึ้น ก็ทรงวางระเบียบวินัยปกครองหมู่คณะให้เรียบร้อย ซึ่งเรียกว่าพระวินัย พระธรรมกับพระวินัยนั้นรวมกันเป็นพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกอบด้วยพระคุณอเนกประการ เมื่อกล่าวโดยย่อเฉพาะที่เป็นหลักใหญ่มีสามประการคือ 1 พระปัญญาธิคุณ ทรงมีความฉลาดรอบรู้ในธรรมทั้งปวง 2 พระวิสุทธิคุณ พระองค์ทรงมีความบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสทั้งปวง 3 พระกรุณาธิคุณ ทรงมีน้ำพระทัยสงสารคิดช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงประกาศพระศาสนาอยู่เป็นเวลา 45 ปี จนพระชนมายุได้ 80 พรรษา ก็ดับขันธปรินิพพาน เมื่อจะปรินิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งว่า ให้พุทธบริษัทนับถือพระธรรมกับพระวินัยที่ได้ทรงแสดงไว้แล้ว เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์สืบไป